หาอยู่หากินอีกคือเก่าพี่น้องเอ้ยมา หาอยู่หากินเนาะหาปูหาปลาหาหอย มื้อนี้พ่อน้อง แทนกับลุงขอดพากันสอนพี่น้องเราเบิ่งชมว่าเพิ่นสิพากันได้อิหยัง ไม้ก็อ่อนอ่อนเบิ่งได้ไม้ก็น้อยๆอึดไม้แท้ๆ
อุ้ย แต่เก่าเขาบ่ได้เป็นแล้วนี่ มันนักใบไม้ที่ไหนมันนักน้ำที่ไหน <laughs> มันคืออ่อนเท่านั้น มีแต่ใบไม้นี่น่ะ มันหนำมันบ่ออกมันก็เลยเป็นนั่นน่ะ ปกซะเนาะ
มีกุ้งอยู่
เดี๋ยว
อันนั้นพากันสอนลองเบิ่งพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยว
แยงอันนี้น่านขาดได้แยงอันนี้นะ
พ่อมันมียังเยอะ
นี่เนาะ นี่คือ ล่างนี่ นี่ขี้ต้มนี่เบิ่งนี่
กุ้งมีปะ ล่าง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 
พ่ออยากเลี้ยง
ขี้ต้ม น่ากุ้งซี่
ปลานี้เลยนะปลานี้เลยนะ
หยอกไปหยอกมา ไปดึงขึ้นเลย อ้าวพ่อกูบอกว่าเลยนี่นะโอ้ยเนี่ย ไปดึงขึ้นไป
มันออกหมดเลย
ดึงไปดึงไปเลย ดึงไปให้มันปล่อยมัน
ก็ มีกุ้งเยอะ มี พ่ออยากเลี้ยงเนี่ย กุ้งดิ
หามลีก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 
โตบักไงหนึ่ง มีตะกุ้งมีตะอ้อย
อือหือแต่ขี้ตม ได้จังน้อยหอยนะ
ได้บ่ป่า
ไม่
ได้บ่ฮัม เดี๋ยวไม่ยะ
ยัง
ดึงออกไปหมด
นั่นวันนี้
ปลาขับคอง
ฮะ ไปท้องป่า พ่อมีแล้วกุ้งอะไรเรียก
นี่หอย
หามหามลีกลีก
ตายยัง
ปลาดักเกอร์ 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 อ้าว
พุ่นหอยมาทั้งลุมพวก
ตายแล้วแม่พ่อ
เก็บใส่คุ
เอาเก็บใส่คุเก็บใส่คุ
เหยียบ แม่มันตายแล้ว
กุ้งก็มี
อ้าวปลาตัวเล็กอะ
ปลาตัวเล็ก
ป่าเออ
แม่พี่น้องหัวหอย สิบ่ให้สะอ่อนได้จั่งใดเนาะ
แม่ นี่ นี่
ได้กุ้งครับ
เก็บใส่เก็บใส่
ปลาดักเกอร์ปลา
หอยต้องใส่ถุงไหม
พากันหาอยู่หากิน
นี่ปลาน้อย
โอ้ย ติ่งกุ้งไปเลย
เนี่ยอันนี้หอยบ่ ให้เอาหอยอันนี้
บักคำบ่
นี่ครับ ปลาบู
ปลาดักเกอร์
ตัว
ป่าจากป่าได้เนาะจะดึกอันน่ะไปเอาแนว
ยังนี่
ปิง
ไม่ใช่ ยังตัวนี่ หอย
เก็บแม่กุ้งนี่
ไผ่
ลูกร้อนนี่
ยังนี่
กุ้ง
อยากเลี้ยง อยากเลี้ยงป่าอยากเลี้ยงกุ้งนี่
บ่รอดดอก
เลี้ยง
ตายก่อน
เอ้ยปลาแหนม
ปลาแหนม
ปลาแหนม
เดี๋ยวหลายเติบพี่น้อง กุ้ง ทั้งกุ้งทั้งซิว ปลาขาวมน
แม่อยากเลี้ยงปลาแหนม
พากันละขึ้นมาอีกรอบสอง หามหามย้ำออกก่อนหามให้พ่อกับลุงล่างก่อนลูก
เผื่อมันมี
นี่อีก
ยับลงไปอีกตีเฮ้ย มันขึ้นมาเลือกมันติดขี้ตม
ปลานิน
พอพอพอมา
เดี๋ยวปลาลุดไป ปลาลุดบ่ได้เลี้ยงอะ อยากเลี้ยงป่าได้แหละ เลี้ยงป่า ที่หา
เก็บไปใส่พี่เอาขึ้นมาพี่ห้ามเล็กเล็ก
ไม่อยากเลี้ยงป่าตัวดำหนักนะ
หอยมันเข่าอยู่ปะวะ
หอยมันคือบ่เห็น
ปลาตะเก้อ ปลา
หอยมันบ่เขาไผเคยสาเอาอันนี้ เอาแยงสอนนั่น หอย
ตำตีนเถอะไร
หากต่ำตีนและต่ำตีนก็ต่ำมาแล้วเฮ้ยมันบ่เข้าไผเคยซ่าเนาะ
นี่แต่จับเขาเนี่ยแหละหอย
อือ มีแต่งมเอาหาแล้ว
หอยหอย เออดิ พ่อนะป่า ป่า
แถวตีนบักคำนะ
ตาย ฮะ ตัวยังของตัวก็ไม่รู้
นี่เอา
แมง
ล่างแยงลงว้าวลงล่างนี่ <laughs> กูย่านหนาวนี่นะโอ้ยตาย
แต่จริงก็เปียกเลย
ลงแยง
มันบ่อยากลงแล้วเว้ย
เอา หางมหอยเหรอ
พอแล้วบอกเนี่ย
ชุบ งมหอยต่อพี่น้องเอ้ย
พอ ไปให้แม่
พ่อก็ลูกก็งมหอย
ไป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  คนหน้าคน
ถ้าน้ำบกกว่านี้คือสิได้หลายเนาะ
แม่คน แม่คน
ปาดได้หลายเติบพี่น้องเอ้ย ได้หลายเติบ
ล้างก่อน ป่ารุด
ได้สำเนียงของฉัน
แคทเลยเก็บเอาหน่อยๆหน่อย หน่อยๆก็เอา
เอ้ยช่องทำนวยหมองหอยเชอรี่
ด้ามแต่เท่านี้ก็จักเอามาเห็นยังบ่หอยเสลีนะบ่ สิเอามาหลายๆก็บ่เอามา
บัตรมันลายเห็นบ่
เอา
กินซ้ำสิกิน
ไปที่เมื่อบ้านหนึ่งงมเมื่อ
โอ้งมเมื่อยเห็นยังบัดนี้มาหนักตัวเอง
ไม่ใช่หลับ
โอ้ย
ในป่าในคุในซุปจะเอาไว้เอาไว้
บ่
เออทุกอย่างมาใส่ครับ
นะ
ทุกอย่างทุกอย่างมา
คู่เราเป็นบ่
บ่แล้ว
ว่าบ่
จะมาแล้ว
กูน้ำคน
หนูอยากเลี้ยงอ่ะ
เออนี่แหละไอ้นี่
นี่เสียเมื่อเลี้ยงเลยดอกนี่เลี้ยง
ไปสอนอยู่คนละลองอ้อยในไร่ไป
กลัวกลัว
พอมันดูดอัน น้ำมันดูดขึ้นไปป่ะ
แค่เราดูดไม่ได้ใช่
ป่าตอนนี้
น้ำก็บ่เทออกได้ลุงกะ
วันนี้ละเดี๋ยวมันสิตาย
โอ้ยมีแต่มันสิเน่าอันติ
มันสิตายเมื่อเพื่อสิได้เลี้ยงเนาะ เออตายเนี่ยว่านะ สิว่าเลี้ยงกุ้ง
เออ
โอ้
เอาเมื่อน้ำ
เอาใส่
เหมือนงูเลยแม่
เอาเมื่อหายา
ลายงูลายงู ที่ อันนี้เด้
นี่ใส่นี่ เอาเดี๋ยวปลามานี่อันนี้เมื่อเลี้ยงเด้อนี่เด้อ มันตายจะหายแล้ว
โบเลี้ยงหรอก
ลุงก็ว่าบอกคัก
เอา
มันตายเพราะแห้งเลย
ไป มันตายจะหายแล้ว
ฮ่าพี่น้องเอ้ยได้หลาย
ก็ได้มากิน
พอได้เมื่อกินแรง
แรง
โอ้มีว่ากระเป๋าเงินอยู่นั่นน่ะ
ไปไป
แรงไป
ในบ่อนซุเพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ย สองผัวเมียซุเพิ่น
มันตะปะตะ
เฮาก็สิได้เมือแหละ
พี่น้องเอ้ย
มีแต่กอไผ่หั้นได้ ซุเพิ่นบ่พากันหดน้ำ บ่พากัน
อย่าเด้อ อย่าเด้อ อย่าตาแดด
เมือแหละพี่น้องเอ้ย แดด พิงแดดพิงนาย เมือมาหาอยู่หากินพี่น้องเอ้ย พอได้อาหารแลง พอได้กิน เด้ฟาร์มซุเพิ่น บ่อนซุเพิ่นอยู่พี่น้อง แต่ว่าเพิ่นก็อยู่อีกประมาณ 2 เดือน 3 เดือน เพิ่นก็เมือแล้วเนาะ อันนี้หญ้าบ่นี่เฮ้ย อ๋อ ป่าข้าวโพดเขานะ บ่เว้าหยังหลายพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ อย่าลืมเข้ารับชมช่อง Nong Taen เด้อ ฝากไลค์ฝากแชร์ช่อง Nong Taen แหน่เด้อจ้าป้าลุง แนวใดก็เฮาก็บ่มีหยังเว้าพี่น้อง แนวใดก็ขอขอบคุณล่วงหน้า FC ทุกๆ ท่านที่เข้ามารับชมช่อง Nong Taen เนาะ ฟาร์มงัว ฟาร์มงัวมีแต่ฟาร์มใหญ่ๆ เลยพี่น้อง นั่นแหละพี่น้อง บ่หยังหลายพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ อย่าลืมเข้ารับชมช่อง Nong Taen ฝากไลค์ฝากแชร์ช่อง Nong Taen แหน่เด้อจ้าป้าลุง ขอขอบคุณล่วงหน้าเนาะ กลับบ้านแล้ว